สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะทั่วโลกเลย นะคะ นี่นะคะ เออ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ อากาศที่นี่ก็จะ สดชื่นนะคะอ่า นี่ค่ะบรรยากาศสดชื่นอยู่เอ่อท้องนาท้องไร่ท้องทุ่งนะคะจ้ะนี่ค่ะอยู่ท้องนาท้องไร่ท้องทุ่งเรานะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปงานที่วัด
ตัวกลาง
ครับผมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต
เสือ
บอกบุญแต่เช้าเลย
เสือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
นะ
เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าปวดฟันห้ามไปงานศพนะ จริงหรือเปล่ายาชิ
จริง พอเดี๋ยวไปพอไปงานศพแล้วโอ้ โอ้ โอ้อย่างเงี้ย
โบราณเขาถือเรื่องจริง
อืมนั่นแหละ
เหรอ
ยาต้องกดตัวไหนไม่ใช่
อ่า เดี๋ยวไปนั่งปวดฟันแบบนี้ไงไม่ได้ไหว้
ไม่อันนี้อย่าพูดอย่าพูดเล่นนะพูดเรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เราพูดเชิงวิทยาศาสตร์ความ
ตัวกลาง
อะ
รู้วิทยาศาสตร์สุขภาพ
พูดเรื่องจริงใช่ไหมเออ
นี่ต้องกดตัวกลางมีกำหนดเวลา
เรากำลังยุ่ง
บอก
ตอนนี้มันก็เป็นช่วง
ไม่อันนี้เราเราถามจริงๆนะเนี่ย
กี่นาที
อันนี้เราไม่เคยได้ยิน
เออ อ่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์มา เอฟ ซี คอมเมนต์มาค่ะ
ถ้าตัวกลางนี้ก็เลื่อนมาเรื่อย
ขออนุญาตบอกบุญก่อนเนาะ เอฟ ซี นะฮะยังมี
ๆมันเหมือนกันแหละ
เวลาอีก
อืม
จากนี้ไป
จีเลยนะคะ จ้ะฝนก็ตกโปรยๆเนาะชะอมก็ อ้าวมีโอ้ยดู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 โอ้โห เอฟ ซี โอ้ยกล้องมันเอียงและกล้องมันเอียงและ เอฟ ซี เอ้ยนะคะ เอฟ ซี หัวหมุนตีลังกาหัวหมุน <laughs> โอ้ยตีลังกาหัวหมุนฝรั่งกิมจูนะคะนี่ฝรั่งกิมจูนะคะ นี่นะคะวัน เอฟ ซี ส่งฝรั่งมาให้ลุงช่างปลูก นะวันนั้นก็มาช่วยกันปลูกนะคะ ก็มีอยู่หลายต้นนะคะนะอืม นะ นี่นะคะฝรั่ง ฝรั่ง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 นะคะ อ่าลูกกำลังออกดกเลยนะคะเนี่ยนะคะจ้ะเอสเอ็นก็ว่าจะซื้อไปปลูกที่ดินใหม่เหมือนกันนะคะไว้กินเนาะ เออไว้กินยามแก่ยามอะไรเงี้ย เออยาม ระยามเราเกษียณนะคะ หน้าบ้านค่ะ นี่นะคะพา เอฟ ซี มาดูค่ะ อืม นี่ค่ะ นะคะขอบคุณมาก อ่านี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อู้ ดูข้าวที่เราดำนะคะดูข้าวที่เราดำ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าฝนตกนะคะวันนี้ก็พาทุกคนมาเดินนะคะที่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาแห่งนี้ช่างมีความหมาย นะคะอ่าความหมายนะคะ อ่าความหมายนะคะก็คือเราดำนาเราก็ได้ข้าวกิน นะคะอ่าวันนั้นลุงก็ให้ข้าวคนละหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบนะคะจ้ะนะคะหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบเลยนะคะให้ไปกินกันนะคะจ้ะ แน่ อันนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันขึ้นติดสักนิดหนึ่งเนาะก็คงจะเอาปุ๋ยมาหว่านแหละ นะก็คงจะเอาปุ๋ยมาหว่านกันเนาะนะคะจ้ะนี่ค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะสดชื่นมากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินลัดเลาะไป นะคะลัดเลาะไปนู่นเลยนะคะที่นานะคะ <laughs> อีกแปลงหนึ่งแล้วเนี่ย นะคะเออไปเราก็จะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ นะไปตรงที่ดินของแอดแอนนะคะเพราะว่า ไปดูต้นนะไปดูต้น ต้นไม้ที่แอนปลูกไว้นะคะจ้ะเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวมีตลาดนัด เดี๋ยวมีตลาดนัดทุกๆวันที่หกนะคะวันที่หกเนาะนะวันที่หกก็จะมีตลาดนัด นะคะเดี๋ยวแอดแอนก็จะไปซื้อต้นไม้ นะไปซื้อต้นไม้มาปลูก มาปลูกอีกนะคะจ้ะปลูกตรงอ่าด้านหลังเฉพาะด้านหลังนะคะ <coughs> ด้านข้างยังไม่ได้ปลูกนะ <coughs> เพราะว่าฝนยังโปรยๆอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยว เอฟ ซี เปียกนะคะ อ่าส่วนของพี่พี่ภารดีก็ เออคุณเรวดีเนาะของของพี่คุณเรวดีเนี่ยก็ทำกำแพงและ ทำกำแพงกั้นดินนะคะจ้ะ อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนเนาะนะช่างก็ เอ่อไม่สะดวกทำงานนะคะเพราะว่าฝนตก นะฝนตกช่างก็ไม่สะดวกค่ะ เดี๋ยวว่างๆจะมานะจะมาถอนหญ้าออกนะปลูกอะไรไปบ้างมาดูกัน นะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นู่นเห็นไหมคะ นี่ต้นขนุนนะคะอ่าต้นขนุนนะคะ อ่าต้นไม้นั้นก็เริ่มเริ่มกิ่งเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปหักกิ่งนี้ออกก่อน เนาะไปหักกิ่งนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวหักอันนี้ออกก่อนนี่นะคะต้นขนุนนะคะกำลังโตเลย นะต้นขนุนนะคะ ป๊าดต้นอะไรนี่ ป๊าด อืม โอ้โห เอฟ ซี หักออกเลยนะฮะทุกคน อันนี้อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้กินได้นะ อืม อืม ไม่งั้นมันจะโตขึ้นโตขึ้นเลยนะทุกคนเลย อืม หญ้าก็ขึ้น อืม ฝนตกตกอย่างนี้ก็ถอนง่ายค่ะ เอฟ ซี อืม ตกอย่างเงี้ยถอนง่าย โอ้ อันนี้เป็นข่านะคะค่ะอันนี้เป็นต้น ต้นไอ้ผักหวานอันนี้ต้นผักหวาน อ่าผักหวานแล้วเลี้ยงด้วย เลี้ยงด้วยต้นลำไย อ่า ค่ะอันนี้จะอันนี้เป็นกะเพราแดงนะคะอันนี้เป็นกะเพราแดง อือ หญ้าหญ้า หญ้าเต็มเลยมีอีกต้นหนึ่งนะเนี่ยต้องหักนะ อืม อืม เนี่ยค่ะ อืม เพราะต้นไม้มันเริ่มโตแล้ว มันเริ่มโตมาแล้วตอนเนี้ย เออนะคะใช่ค่ะ เป็นต้นขาที่เอามาจาก บ้านแม่คำน้อยแล้วก็มาจากบ้านยาชินะคะ อันนี้ก็ต้นผักหวานนี่ก็สั่งจากบ้านยาชินะคะที่กกอกนะคะนี่ค่ะ อ่า นะเขามีต้นลำไยเลี้ยงนะคะ มีต้นลำไยเลี้ยงถ้าก็โตขึ้นเราก็เอาต้นลำไยออก นะคะจากเขาเอาเขาจะปลูกเลี้ยงหล่อเลี้ยงด้วยกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็น เอ่อต้นมะม่วงนะคะมะม่วงก็กำลังแตกยอดแล้ว เนี่ยค่ะหญ้าอืม ไหนๆก็มาแล้วเนาะเออ ไหนๆก็มาแล้วนะคนเรานะ เออ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ถอนเลยนะคะ มันถอนง่ายนะเพราะว่าฝนมันตก นี่เห็นไหม มันไม่ได้ยาก มันใหญ่นะต้นมันใหญ่นะ ว้าย ต้นต้นหนามนะต้นหนามต้นหนามต้องใช้เสียมมา หนามเยอะมาก ว้าย มดเต็มเลยมดเต็มเลย ปาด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 มดแดงมดแดง <laughs> ว้ายมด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  มะม่วงแตกยอดใหม่แล้วนะคะนี่ นะคะ อืมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อย นะเดี๋ยวค่อยเอา เสียมมาถามเปล่าก็ไม่แน่ใจนะจ้ะ อ่า นะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ปลูกปลูกไปงั้นแหละนะเผื่อก็ได้กินนะ นะ นี่ใบมันเหลืองก็เด็ดใบโบก ใบมันเหลืองนะคะ นี่มีอยู่สองต้นนะ ปลูกไว้สองต้นอืม มะม่วงกำลังออกยอดใหม่เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นพันธุ์คล้ายตึกนะคะ เนี่ยค่ะยอดพันธุ์ขายตึกนะเนี่ย เนี่ยค่ะโอ้ยถ้าพันธุ์ขายตึก ได้นะโหรับรองดีมาก หืออะไรเนี่ย อะไรงงงแงงแงงอย่างเงี้ย หือ อืม อะไรเหี่ยวเหี่ยวงี้ละลูก ถ้าใบใหญ่ๆก็เด็ดออกเดี๋ยวมันหนักเนาะ มันเป็นอะไรถึงหักอย่างนี้ละลูกเอ้ย หัก หักบอก อ่ะ มันหนักเกินไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเอาเด็ดออกบ้าง มันจะได้ออกมาใหม่ อ่ะ ได้โล่งๆเนาะเออ จะได้ออกมาใหม่ อ่า นะคะ นะคะให้ลุงเอาไปปลูกเนาะ นะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในเขตแดนของเอสเอ็นนะจ้ะเดี๋ยวให้ลุงช่างเอาไปปลูกนะเพราะว่าลุงช่างก็จะได้เอาเชื้อเห็ดเพาะเนาะนะคะเห็ดละโงกนะคะจ้ะนะเพราะต้นไม้ต้นไม้นี่นะคะกว่าจะโตเนาะนะคะนะก็เสียดายเนี่ยต้นยางนานะแต่ว่า แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่เรานะแล้วมันก็กลัวมันจะทำร้ายทำทำลายรากรากบ้านนะ นะเออเพราะว่าต่อไปมันจะโตไงมันจะ ที่ เอส เอ็น นะคะนำเชื้อเห็ดมาใส่นะคะนี่ค่ะใต้ต้นมะม่วงเห็นไหมที่มีฟางกลบๆไว้อะนะคือคือเพาะไว้ค่ะเพาะเชื้อไว้นะจะขึ้นไม่ขึ้นก็ เป็นการทดลองนะคะ อ่าเป็นการทดลองเพราะว่า วันนั้นนะวันนั้นเอส เอ็น ก็ เขาเรียกว่า ถาม ถามเจ้าของเชื้อเห็ดเนาะ นะ ถามนะคะว่า มันเพาะใส่ต้นมะม่วงได้ไหมอะไรประมาณนี้ เออเขาบอกว่าได้ เขาบอกว่าได้ก็เลยทำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มีห้าชนิดนะคะตรงนี้ ถ้าขึ้นมาเนี่ยมีห้าชนิดเลยนะ นี่นะคะเดี๋ยวว่างๆจะมาถอนต้นหญ้าออก นะอ่าเดี๋ยวถ้าว่างจะมาถอนต้นหญ้าออก นะเพราะว่าหญ้ามันมันมีหญ้าต้นใหญ่ๆอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวจะมาถอนออกเนาะ อ่า นี่ค่ะหญ้าก็กำลัง โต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 นะคะ <laughs> นะแต่ป้าดาบอกว่าอย่าเพิ่งไปถางมัน ให้มันกั้นดินไว้ก่อน <laughs> ดินจะได้ไม่ไหลนะ <laughs> นะ เอฟ ซี ว่ายังไงบ้างอ่ะอ่าอ่า เอฟ ซี ว่ายังไงบ้างนะคะจ้ะนี่ค่ะหญ้านะคะอยู่ตรงอันนี้เป็นหลักเสาเลยหลักเสาเขตแดนเลยนะคะ นี่ค่ะหลักเสาเขตแดนเลยนะ นี่ค่ะ จ้ะ เออดาดาบอกว่าอย่าเพิ่งเอาออกเลยนะคะอืม บอกว่าจริง เห็นด้วยใช่ไหมเออถ้าเห็นด้วยก็เก็บไว้ก่อน เนาะเออเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ทำรั้วเนาะจ้ะเห็นด้วยจ้าพี่โปบอกเห็นด้วยจ้าเออนะคะ เห็นไหม อ่านี่นะคะ มันก็จะกั้นไว้นะคะ มันก็จะกั้นดินไว้เนาะ เออ นะป้าดาแกบอกว่าอย่าไว้อย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งไปเอามันออก ให้มันกั้นไว้เพิ่นว่านะ อืมนะก็เอา